ตอนที่ ยี่สิบสาม นะครับ ได้เริ่มมาที่ซันราคุได้ถามว่า แทนที่จะมาเดินข้างล่างนี่ที่ดูมืดมนเนี่ย เราไปเดินข้างบนของหุบเขาวิญญาณโบราณไม่ดีกว่าเหรอ แต่บีรักก็บอกว่าเขายังไม่อยากฆ่าตัวตายน่ะ อย่าเลยดีกว่า เอมูได้พูดเสริมว่า ข้างบนนั่นเป็นที่อยู่ของคริสตัลสกอร์เปียน ซึ่งมันมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยล่ะค่ะ เลเวลของพวกมันมากกว่า หนึ่งร้อย ทำให้ marking ของไลคาออนก็ใช้ไม่ได้ผล เพราะเลเวลเนี่ยเยอะกว่าซันราคุ แถมมันยังมีนิสัยชอบโจมตีเป็นกลุ่มอีก ซันราคุได้เดินต่อไปจนถึง area ของบอสดินแดนนี้ และบอสก็คือ Humming Lich เจ้านี่คือต้นตอของหมอกพิษและคำสาปทั้งหลายของดินแดนนะครับ แล้วถ้าอาวุธเนี่ยไม่ใช่อาวุธศักดิ์สิทธิ์ก็จะตีไม่โดน ทำให้ทำ damage ไม่ได้อีก บีรักก็เลยบอกว่า งั้นถ่วงเวลาเอาไว้ให้ก่อน เดี๋ยวจะซ่อมดาบของดูลฮาน บวกกับตีน้ำมนต์ผสมลงไป ต้องใช้จัดการเจ้านั่นได้แน่ ซันราคุนะครับก็เลยถ่วงเวลาด้วย Magic Aid ของเอมูนะครับ เพราะว่าเป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์ ลิทเนี่ยได้แยกร่างออกมานะ แต่บีรักเนี่ยก็ตีดาบเสร็จพอดี ซันราคุได้ใช้ skill play ในการป้องกันหลบหลีกและโจมตีสวนกลับได้อย่างคล่องแคล่ว จนบีรักพูดว่าสมแล้วล่ะที่ปราบสายพันธุ์สุดแกร่งได้ หลังจากนั้นก็จัดการร่างแยกทั้งหมดได้นะครับ ก็ได้เวลาของร่างจริง ซันราคุได้ใช้ท่า Growing Pierce แทงเข้าไปที่คอของลิช ตามด้วยการทุบซ้ำไปที่ดาบโดยท่า Fortress Breaker ของบีรัก ทำให้สามารถจัดการลิชลงได้ในที่สุด และก็สามารถเดินทางมายังเมืองเป้าหมายถัดไปอย่างเมืองที่แปด เอโดได้ หลังจากนั้นซันราคุเนี่ยได้แยกกับบีรักและเอลมูก่อน โดยที่ทั้งคู่เนี่ยได้กลับไปที่วังกระต่ายนะครับ โดยเอมูได้ย้ำว่าอย่าไปทำอะไรอันตรายอันตรายนะคะ แต่ซันราคุเนี่ยก็ไม่ฟังนะครับ โดยได้กลับไปยังหุบเขาวิญญาณโบราณ และปีนขึ้นไปหารังของพวกคริสตัลสกอร์เปียน ส่วนชื่อ area นี้ก็คือนาผารังคริสตัล สกอร์เปียนเนี่ยได้โผล่ออกมานะครับ ซันราคุก็กำลังรับมือและบอกว่าพวกแกมันก็ไม่เท่าไรนี่นา แต่ทว่าก็ลืมคำพูดของบีรักและเอลมูไปนะครับว่าพวกมันเนี่ยจะล่าเป็นกลุ่ม เมื่อตัวที่เหลือโผล่ออกมาซันราคุเนี่ยก็โดนจัดการไปเกิดใหม่ที่จุด save เลยนะครับ เอมูเนี่ยได้รออยู่ที่เตียง save เพราะรู้อยู่แล้วว่ายังไงซันราคุก็คงจะไปสู้กับคริสตัลสกอร์เปียนแน่นอน ซันราคุได้ปิดปากเอมูด้วยแครอทและบอกว่าจะไปลองอีกครั้ง เพราะรอบก่อนเนี่ยเขาเห็นแร่แปลกๆที่เด่นอยู่ใน area ซันราคุได้เปิด buff ทุกอย่างเพื่อขุดแร่ แต่ก็โดนคริสตัลสกอร์เปียนจัดการอีกครั้ง จนเอมูที่รออยู่ที่จุด save ก็บูลลี่ว่า ครั้งนี้เนี่ยโดนจัดการเร็วน่าดูเลยนะคะ แต่ก็ไม่ได้ตายฟรี เพราะซันราคุได้แร่นั้นมานะครับ นั่นก็คือคริสตัลฟ้าอารอนคาเรส เป็นคริสตัลที่มีพลังเวทสูงเข้มข้น ซันราคุได้นึกว่าเหมือนว่าพวกคริสตัลสกอร์เปียนที่พุ่งโจมตีพวกเขาพร้อมกัน เวลามันชนกันเอง พวกมันเนี่ยโดน damage และชิ้นส่วนก็หลุดกระจายออกมาด้วย นั่นอาจจะทำให้สามารถเก็บวัตถุดิบจาก monster สุด rare พวกนี้ได้ ซันราคุได้ไปที่ area คริสตัลอีกครั้งและได้ล่อพวกมันออกมารุมโจมตีให้พุ่งชนกัน ซันราคุได้ใช้จังหวะนั้นหนีเข้าไปในกระเป๋ามิติที่ได้จากเวเทอร์เอมอนทำให้ปลอดภัยและกลับออกมาตอนที่ค่าเกลียดชังเนี่ยหายไปแล้ว เมื่อกลับออกมาก็พบว่าของ drop เนี่ยอยู่ตามที่คิดเอาไว้ ซึ่งเป็นชิ้นส่วนของพวกคริสตัลสกอร์เปียน ซันราคุได้ทำซ้ำอีกหลายครั้งเพื่อให้ได้มากที่สุดจน mana หมดจะใช้กระเป๋านะครับซึ่งสามารถเหลือใช้ได้แค่ครั้งเดียว แต่ก็ยังไม่ได้เหล็กในของพวกมันเลยเนี่ยแม้แต่ชิ้นเดียว นั่นหมายความว่ามันจะต้องเป็นของ drop ที่ดีที่สุดแน่ๆเพราะว่ามัน drop ยากนะครับ ซันราคุได้ล่อให้พวกมันเนี่ยโจมตีไปที่ปลายหางคริสตัลสกอร์เปียนเพียงตัวเดียว แล้ว warp เข้าไปในกระเป๋ามิติครั้งสุดท้ายเพราะ mana หมด ก่อนจะออกมาและโจมตีซ้ำจนเหล็กในของมันเนี่ยแตกออกมา แต่ก็เคราะห์ซ้ำกรรมซัดที่ดันกระเด็นไปไกลเกินเอื้อมซันราคุได้ร่วงไปโดนกระทืบโดยที่ไม่ได้เหล็กในที่ลอยออกไปเพียงแค่เอื้อมมือนะครับ จิตใจก็แตกสลายเลยทีเดียว จากนั้นก็ได้เอาวัตถุดิบทั้งหมดเนี่ยไปอวดกับบีรักนะครับ บีรักเองเนี่ยก็แทบคลั่งเพราะไม่ได้เห็นของที่ rare แบบนี้ง่ายๆเหมือนกัน ทั้งอัญมณีแร่และชิ้นส่วนของคริสตัลสกอร์เปียน บีรักบอกว่าถ้าชิ้นส่วนเนี่ยมันสามารถเอาไปทำเป็นอาวุธได้นะ แต่พวกคริสตัลต่างๆเนี่ยรวมถึงอัญมณีต้องเอาไปทำเป็นเครื่องประดับเพิ่ม buff จะคุ้มกว่า แต่ที่แรบบิทไม่มีช่างทำเครื่องประดับ บีรักเลยเรียกให้คนรู้จักคนหนึ่งเนี่ยมา ซึ่งก็คือรองหัวหน้าหน่วยมือปืนรองเท้าบูสอารามิส จากอาณาจักรเคชชีหรือแคสเซเรีย ซึ่งเป็นแมวกวนประสาทนะครับ ชอบสาวๆอย่างบีรักและเอมู บีรักได้บอกว่าอยากให้ช่างฝีมือของที่นั่นทำผลงานชิ้นเอกออกมาให้คนคนนี้หน่อย ซึ่งอารามิสก็เห็นว่าเป็นมนุษย์นะครับ บีรักบอกว่าไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาหรอกนะ หมอนี่น่ะได้รับการยอมรับจากจักรพรรดิแห่งราตรี แล้วก็สามารถจัดการผู้เฝ้าสุสานนิรันดร์ได้ด้วย และก็เป็นลูกน้องของพ่ออีก เมื่อจบประโยค อารามิสได้แทงดาบมากระทันหัน แต่ซันราคุเนี่ยก็หลบได้ทัน อารามิสบอกว่าคงจะเป็นเรื่องจริงสินะ เหมือนประมาณว่าทำไปเพื่อทดสอบฝีมือของซันราคุนะครับ ว่าซันราคุนั้นเก่งจริงหรือเปล่า ก่อนจะโดนบีรักกระทืบเพราะดันชักดาบในโรงตีเหล็ก อารามิสยอมรับคำขอและนำอัญมณีกลับไปให้ช่างที่อาณาจักร เอมูบอกว่า เห็นจะเป็นอย่างนี้ก็เถอะ แต่หมอนี่เนี่ยก็เก่งมากเลยนะคะ บีรักบอกว่าถ้าในด้านความแข็งแกร่งก็คงจะเก่งกว่าตัวฉันแหละนะ หมายความว่าเลเวลของอารามิสน่าจะเกินหนึ่งร้อยนั่นเองนะครับ ซันราคุก็ได้พูดว่า นั่นสินะ ตอนที่หมอนี่แทงมาเนี่ยไม่ได้เอาจริงเลยสักนิด หลังจากที่พักผ่อนและได้กลับเข้าเกมมาอีกครั้ง ซันราคุก็ได้เจอกับอารามิสที่โรงตีเหล็กกับบีรักอีกครั้ง บีรักบอกว่าไอ้หมอนี่เนี่ยมันจะตามพวกเราในการเดินทางไปด้วย เพราะว่าเรื่องของซันราคุไปถึงหูของราชาแห่งแคสเซเรีย ซึ่งเป็นพันธมิตรกับแรบบิทอยู่เดิมแล้ว ทำให้อาณาจักรแคสเซเรียก็จะช่วยเหลือทุกอย่างกับซันราคุด้วย บีรักบอกว่าถึงจะไม่ชอบหมอนี่ก็เถอะแต่ก็ต้องยอมรับแล้วนะ หมอนี่เองเนี่ยก็แข็งแกร่งพอตัว บีรักบอกว่าการที่นายเป็นลูกน้องของพ่อเนี่ยยิ่งใหญ่กว่าที่นายคิดนะ แถมนายดูเหมือนจะไม่รู้ว่า ผลที่ตามมาจากที่นายได้รับการยอมรับจากไลคาออนและปราบเวเทอร์เอมอนลงได้ มันยิ่งใหญ่ขนาดไหน มันสามารถนำไปสู่เรื่องวุ่นวายที่ไม่คาดคิด หรือไม่ก็เป็นชนวนแห่งสงครามได้เลย ก่อนนะ ที่พูดนี่ก็เพื่อให้นายระวังตัวไว้นั่นแหละ จากนั้นทั้งหมดก็ได้เริ่มเดินทางนะครับ โดยที่จะเริ่มต่อจากเมืองที่แปด ซันราคุได้กลับมาใช้ผ้าคลุมอีกครั้งนะครับ เพราะว่าคนที่ตามไปเนี่ยมีมากขึ้น ยังไปไม่ทันพ้นเมือง ก็ได้เจอกับผู้เล่นที่ใช้อวตารสาวน้อย ส่วนจริงๆแล้วเสียงนี่เป็นตาแก่เลยนะครับ โดยได้แนะนำตัวเองว่า ยินดีที่รู้จักนะ ฉันคือผู้นำแห่งแคลนวิเคราะห์ข้อมูลของแชงฟรอน แคลนที่มีข้อมูลในเกมเนี่ยมากที่สุดแล้ว แคลนไลบารี เรียกฉันว่าศาสตราจารย์ก็ได้ ศาสตราจารย์ได้พูดว่า เกมที่มีเนื้อเรื่องที่ unique ขนาดนี้เหมาะแก่การวิเคราะห์ที่สุดแล้ว เพราะว่าเนื้อเรื่องของพวกนี้มันดันเปลี่ยนไปตามผู้เล่นที่เจอ flag ของแต่ละคน ก็คือทั้งคำพูดเนื้อหาอะไรก็ตามที่ผู้เล่นแต่ละคนเจอเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงเนื้อเรื่องเริ่มจากเล็กน้อยจนไปถึงเนื้อเรื่องของ World Story ได้เลยด้วยนะครับ ศาสตราจารย์พูดต่อว่า แต่แล้วการวิเคราะห์เกมของพวกเราก็มาถึงทางตัน เพราะว่าพันสุดแกร่งทั้งเจ็ดเมื่อได้ยินว่าหนึ่งในพวกนั้นเวเทอร์เอมอนถูกจัดการลงได้ในที่สุดโดยพวกเธอทำให้ฉันใจเต้นไม่หยุดเลยล่ะ ที่เนื้อเรื่องของโลกได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ว่าไงซันราคุคุงไม่สนใจมาเปิดโปงความลับของโลกใบนี้รวมไปกับพวกเราหน่อยเหรอ แล้วก็จบตอนที่ ยี่สิบห้า นะครับ ตัดจบแบบละครไทยจริงๆ แล้วก็จบไปแล้วนะครับกับการสรุปอนิเมะทั้งหมดของแชงฟรอนหรือแชงกรีล่าฟรอนเทียในแชงกรีล่าแชงกรีล่าฟรอนเทียนะครับในภาคที่หนึ่งทั้ง ยี่สิบห้า ตอนนะครับ ส่วนใครอยากไปตามอ่านมังงะต่อก็ซื้ออ่านได้นะครับ หรือว่าก็รอภาคสองก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาประกาศแล้วนะครับ ว่าจะทำภาคสองไว้เจอกันใหม่อีกครั้งในเรื่องต่อไปนะครับ แล้วก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ